เมื่อคุณรันสคริปต์มาแล้วนะ ผมแนะนำให้คุณไปที่ config ก่อน แล้วก็เปิดสวิตช์เป็น auto save หรือว่าถ้าใครไม่อยากให้มัน save auto ก็ปิดไปก็ได้ครับ ก็ไปประยุกต์ใช้กันนะ แล้วก็สามารถimport ตัว config ของเราให้จออื่นก็ได้นะ อย่างสมมุติว่าจอเนี้ยผมตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็กด copy แล้วก็เราจะส่งให้เพื่อนก็ได้ หรือว่าเราจะไปวางอีกจอก็ได้ วิธีการก็คือเมื่อเรากด copy ตรงนี้แล้วใช่ไหม ผมลืมบอกไปเราต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะ เราเลือกโปรไฟล์ที่เราใช้งาน พอเลือกตรงนี้ปุ๊บ เราก็กด copy profile ได้เลย แล้วก็เราก็จะได้ข้อมูลแบบนี้ แล้วก็เราก็ส่งให้เพื่อนหรือว่าใครก็ได้ที่ว่าอยากใช้ config ของเรา พอเขาวางตรงนี้เสร็จปั๊บเขาก็กด import ได้เลย แล้วก็เขาก็จะได้ตัวโปรไฟล์อันนี้มา เราก็จะใช้ตัว config ที่เรา import ไปได้เลยอัตโนมัติ หรือว่าถ้าใครอยากจะ reset การตั้งค่าทั้งหมดก็ให้มากด delete all ตรงนี้ได้เลย การตั้งค่าทั้งหมดที่เราตั้งไว้ก็จะคืนค่าทั้งหมดครับมาลองใช้งานกันดูก็ใน button gameplay ก็จะมีauto collect all ก็จะเป็นเก็บเงินอัตโนมัติ แล้วก็วางไข่อัตโนมัติ เราก็จะเลือกได้นะครับว่าเราจะวางไข่ชนิดเนี้ย buff ไหนบ้าง เราก็จะเลือกได้หมดเลยว่า อย่างเราอยากให้วางไข่ชนิดเนี้ยทุก buff เลย เราก็เลือกไป ส่วนสมมติว่าคุณอยากวางไข่ Ultra แค่จูราสสิกใช่ไหม คุณก็เลือกแค่จูราสสิกแล้ว apply แล้วก็เปิดสวิตช์เลย แล้วก็ Auto Hatch Egg ก็คือจะฟักไข่ให้อัตโนมัติ แล้วก็อันนี้จะเป็นป้อนอาหารสัตว์ auto นะ ก็จะมีด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหน้าคือตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังคือตรงนี้ มันก็เลือกได้ว่าด้านหลังให้อาหารอะไร ด้านหน้าให้อาหารอะไร แล้วก็เปิดสวิตช์ ฟังก์ชัน Shop ก็จะมีให้ซื้อไข่ auto อันนี้ก็เหมือนกับ UI เลือกไข่ตอนวางไข่เลยครับ แล้วก็เลือกได้ว่าเราอยากซื้อไข่ชนิดไหน แล้วก็อยากได้ buff อะไรบ้าง แล้วก็เลือกไปได้เลย เลือกกี่ฟองก็ได้นะครับ ไม่จำกัด เสร็จแล้วเรากด Apply แล้วก็เปิดฟังก์ชัน Auto อันนี้ได้เลย Auto ซื้ออาหารอัตโนมัติ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราอยากซื้อกี่ชิ้น มันก็จะซื้อให้ นี่ฟังก์ชัน Tool ก็จะเป็นหมวดหมู่ของการช่วยเหลือนะ อย่างสมมติว่าผมอยากจะวางสัตว์ที่มีในกระเป๋าตัวเนี้ยทั้งหมดเลย ก็เราสามารถกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวได้เลย มันก็จะคำนวณราคาที่แพงสุดเป็นอันดับแรกให้อัตโนมัติ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ราคาแพงสุดอัตโนมัติก็จะอยู่ด้านนี้นะ มันก็จะเรียงไป ไปเรื่อยๆ ไปด้านนู้นจนกว่าจะเต็ม ถ้าคุณจะยกเลิกคุณก็กดอีกทีได้เลย อ่ะอันบนนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันลบสัตว์ทั้ง land ของเราลบทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับ ยกเลิกสัตว์ที่เราถือนะ อย่างสมมติผมถือสัตว์ 3 ตัวข้างล่างอยู่ ผมก็กด ปั๊บ มันก็จะออกทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นไข่ ส่วนฟังก์ชันเทรดตัวนี้ก็ตัวฟรีก็จะมีให้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะพรีเมียมเท่านั้น ก็อันนี้ก็จะเป็นจำนวนไข่ เราสามารถพิมพ์ได้เลย เราจะ เทรดทั้งหมดกี่ฟอง อันนี้ก็จะเป็นเราต้องเลือกว่าเราจะส่งไปให้ใคร แล้วก็เราเลือกไข่ เราจะเลือกไข่อะไรบ้าง สมมติว่าผมจะเลือกไข่กระดูกเป็นจูราสสิกเรากด apply แล้วก็ผมกดเช็คไข่ได้ก่อนว่าผมมีทั้งหมดกี่ฟอง ผมมีทั้งหมด 33 32 ฟอง ผมก็พิมพ์ไปทั้งหมด 32 ฟอง ถ้าสมมติว่าผมมี 32 แต่ผมใส่ 100 ใช่ไหม ระบบตัด ระบบให้อัตโนมัติว่าไข่ของคุณไม่พอนะ คุณกรอกไป 100 แต่คุณมี 32เราก็จะมีระบบ save ตรงนี้ให้ auto ส่วน ลำดับความสำคัญใครจะใช้ก็เปิดสวิตช์ก็ได้นะครับ ใครไม่ใช้ก็ปิด ก็มันก็จะเรียงว่า คุณอยากให้ฟังก์ชันอะไรทำงานก่อน แล้วก็ อยากให้ซื้ออาหารเนี่ยทั้งหมดกี่รอบ แล้วค่อยไปทำงานด้านล่าง อย่างสมมติผมอยากให้มันซื้ออาหารทั้งหมด 10 รอบ เช็คฟังก์ชันทำอาหาร เช็คฟังก์ชัน ซื้ออาหารเนี่ยทั้งหมด 10 รอบ ผมก็ใส่ 10 รอบ มันก็จะทำงานทั้งหมด 10 รอบก่อน แล้วค่อยไปทำงานด้านล่าง ถ้าสมมติว่าผมอยากให้เก็บเงินก่อนใช่ไหม ผมก็เลื่อนขึ้นมาด้านบน มันก็จะเก็บเงินก่อน ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากใช้ก็ เปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลย ถ้าใครไม่ใช้ก็ปิดไป แล้วก็ Optimize ตรงนี้ก็ผมว่าทุกคนก็น่าจะใช้กันเป็นอยู่ละ เราก็ล็อกเฟรมได้ การทำงานของ CPU ก็จะต่ำลง มันก็จะช่วยให้เราเปิดหลายจอได้มากขึ้น แบบนี้ ถ้าเรายกเลิกแล้วกด Reset ได้เลย FPS ของเราก็จะกลับขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นตัว Disable All ทั้งหมดนะ จะเป็นตัว Optimize ก็จะมีลด Polygon พวกแสง เอฟเฟกต์ต่างๆ ปิดโมเดล ก็ถ้าใครอยากใช้ก็ไปลองใช้กันดู ก็ถ้าใครอยากได้ภาษาไทยก็มาเลือกตรงนี้เลยนะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษ คีย์ลงคีย์ลัดในการกดเปิดปิด แล้วก็ซ่อน UI อัตโนมัติเมื่อเข้ามาใน map สำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนตัวเวอร์ชันพรีเมียมไปอุดหนุนก็ได้ในเปิด ticket มาได้เลย ส่วนสำหรับใครที่อยากทดลองใช้งานของเราก็มีตัวฟรีให้ไปลองใช้กันดูนะให้กันดูนะ ก็อยู่ใน ticket เหมือนกัน นี่ก็ขอบคุณมากครับ